งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุทัยวัลย์ แขดอน บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่โรงเรียนบ้านดอนเกต วุฒิที่ใช้ในการบรรจุ คือวุฒิปวช หรือมศหก ที่โรงเรียนสุรนารีวิทยา ซึ่งวุฒิที่ดิฉันจบมานี้ ถือว่าไม่เกี่ยวข้องกับสายวิชาชีพครูเลย ไม่มีความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพครูเลย แต่ก็พยายามสอนด้วยหน้าที่ แล้วก็พยายามฝึกฝนตัวเอง พยายามหาความรู้เกี่ยวกับวิชาชีพครู ฝึกฝนในการสอน ซึ่งต่อมาในภายหลัง ในการสอนตอนแรกของดิฉันนั้นมีความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก กลัวว่าสอนไปแล้วนักเรียนจะไม่เข้าใจ ฟังดิฉันพูดไม่รู้เรื่อง ต่อมาก็ฝึกฝนมาตลอด จนความวิตกกังวลนั้นก็ค่อยๆคลายลง แล้วก็สามารถสอนนักเรียนได้เป็นปกติ ดิฉันมีความผูกพันกับโรงเรียนแห่งนี้พอสมควร เนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่บรรจุเข้ามาทำงานในอาชีพครู แล้วก็ในโรงเรียนมีครูผู้หญิงอยู่เพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นความสนิทสนมกับเด็กๆ โดยเฉพาะนักเรียนหญิง จึงมีมาก รวมเวลาที่ดิฉันได้สอนที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นเวลา สามปี ห้าเดือน สิบสามวัน ต่อมาดิฉันก็ได้เขียนเรื่องย้าย มาอยู่ที่โรงเรียนชุมชนดอนพะไล สาเหตุที่ย้าย ก็อยากจะขยับ ให้เข้าใกล้บ้านยิ่งขึ้น แล้วก็ได้มาอยู่ที่โรงเรียนชุมชนดอนพะไลเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วก็อยู่ที่นี่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ที่โรงเรียนชุมชนดอนพะไล ดิฉันได้ผ่านการสอนนักเรียน มาครบทุกชั้น คือตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นป หก ผ่านการสอนมาหมดแล้ว แต่ชั้นที่สอนยาวนานที่สุด ก็เป็นชั้นป หนึ่ง ตอนสอนป หนึ่ง ใหม่ๆ ดิฉันก็อยากเปลี่ยน ชั้นสอนเหมือนกัน เพราะ คิดว่าป หนึ่ง มันเป็นอะไรที่สอนยาก นักเรียนไม่รู้หนังสือเลย อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ทำยังไงที่จะให้เขารู้อ่านได้ เขียนได้ พอสอนได้สัก ประมาณสองปี ก็เคย ขอผอ. เปลี่ยน ชั้นสอน เนื่องจากว่า ดิฉันคิดว่ามันยากในการที่จะสอนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ให้อ่านออกเขียนได้ รู้สึกเหนื่อยและท้อ แต่ไม่ได้รับการอนุมัติจากผู้อำนวยการโรงเรียน ก็เลยจำเป็นต้องสอนป หนึ่ง เรื่อยมา พอสอนมานานเข้า ก็เริ่มชิน ก็เลยสนุกกับการสอนนักเรียนชั้นป หนึ่ง จากประสบการณ์การสอนของดิฉัน ที่ว่าสอนนักเรียนผ่านการสอนนักเรียนมาครบทุกชั้นนั้น ดิฉันมีความคิดว่าการสอนนักเรียนชั้นป หนึ่ง จะเป็นชั้นที่ ยากที่สุดในการสอนของดิฉัน ดิฉันพยายามยึดหลัก คือ อดทน พยายามมุ่งมั่น ไม่ท้อถอย ที่สำคัญคือไม่ท้อถอย ที่จะทำให้เด็กได้รับความรู้ นักเรียนที่จบชั้นป หนึ่ง จะต้องไปให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ดิฉันมีความผูกพันกับ โรงเรียนชุมชนดอนพะไลมาก รวมถึงชุมชนผู้ปกครอง ทุกคน ดิฉันคิดเสมอว่าโรงเรียนชุมชนดอนพะไลคือบ้านที่สองของดิฉัน มีความผูกพัน เช้าตื่นขึ้นมามาโรงเรียน เย็นกลับไปถึงบ้านมีอยู่แค่นี้ ผู้ปกครองทุกคนในชุมชนดอนพลายมีอัธยาศัยไมตรีที่ดี มีความรักความผูกพันเสมือนญาติสนิทของดิฉัน แต่ด้วยวิถีชีวิตของข้าราชการ เมื่อถึงจุดสูงสุด ก็ต้องเกษียณอายุราชการไปตามกาลเวลา รวมระยะเวลาที่ดิฉันสอน ทั้งสองโรงเรียนเป็นเวลา สี่สิบเอ็ด ปี สาม เดือนกับอีก สิบเก้า วัน ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ชีวิตข้าราชการครู ในชีวิตที่เรียกว่าครู ได้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากมาย เป็น สี่สิบเอ็ด ปีที่มีความหมาย มีความภูมิใจ ประทับใจอย่างไม่มีวันลืม มีทั้งทุกข์ มีทั้งสุข ทุกข์เมื่อเห็นลูกศิษย์ดำเนินชีวิตที่ผิดพลาด สุขเมื่อเห็นลูกศิษย์มีชีวิตหน้าที่การงานที่ก้าวหน้า แต่ไม่ว่าลูกศิษย์คนนั้นจะเป็นอย่างไร ครูก็ขึ้นชื่อว่าเป็นครูของลูกศิษย์เสมอ รักห่วงใย หวังดี จริงๆแล้วความรู้สึกของครูตอนนี้มีอยู่สองอย่างด้วยกัน อย่างแรกคือ ดีใจที่ได้พายเรือส่งลูกศิษย์ไปจนถึงฝั่งแล้วถึง สี่สิบเอ็ด รุ่นด้วยกัน แล้วก็เตรียมที่จะวางพายเพื่อพักสักที อย่างที่สอง เมื่อดีใจแล้ว แต่ทำไมส่วนลึกของจิตใจครู ถึงเป็นห่วงนักเรียน มากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะนักเรียนชั้นป หนึ่ง ปีนี้ ที่ครูเป็นครูประจำชั้นแล้วก็สอนโดยตรง ตอนแรกครูตั้งความหวังไว้ว่า นักเรียนป หนึ่ง ปีนี้ จะต้องอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้รู้สึกผิดหวังมาก ที่เหตุการณ์ไม่เป็นอย่างที่ครูตั้งใจไว้ เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาด ครูต้องขอโทษนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทั้ง สิบสาม คนด้วย ที่ครูทำไม่ได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ขอขอบคุณเหตุการณ์ที่ผ่านมา มีทั้งดี แล้วก็ไม่ดี ทำให้เกิดประสบการณ์ชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ ที่สำคัญคือ ขอขอบคุณเส้นทางสายอาชีพครู ขอบคุณค่ะ
เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสร้าง ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสร้าง
กลิ่นบุพา หวนคิดขึ้นมา คงมีใครใส่ใจดูแล คนหนึ่งคนนั้น ปลูกปั้นแบ่งเติมเสริมแต่ง ทุ่มเทเรี่ยวแรงรดน้ำใส่ปุ๋ยเยียวยา กว่าคนหนึ่งคน งอกงามเหมือนเช่นพฤกษา กว่าจะเดียงสา มีปัญญาได้ดีเพราะครู อยากขอบคุณ คุณครูผู้เป็นตำนาน ก้มกราบกรานคุณครูผู้มีคุณค่า ไม่ลืมเลือนพระคุณที่ศิษย์ใฝ่หา ให้สิ่งล้ำค่าเป็นวิชาติดตัวสืบไป ประณีตบรรจง มั่นคงสม่ำเสมอ ประสบพบเจอ ได้เห็นได้ยินเรื่อยมา